สวัสดีครับพบกับผมครับหมอบอยเคลียร์ชัดฮะวันนี้เราก็จะมานะครับเช็คดวงชะตากันนะครับโดยเฉพาะนะเน้นในเรื่องของโชคลาภนะฮะนะครับว่าดวงชะตาของ12ราศีนะฮะในช่วงวันที่30ธันวาคมนี้ครับจะมีทีเด็ดจะเด็ดดวงอย่างไงบ้างนะครับติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับ ราศีแรกครับคือราศีเมษและก็ราศีพิจิกครับสองราศีนี้นะฮะมีความโดดเด่นมากๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโชคลาภนะครับโชคลาภใกล้ตัวของคนราศีเมษและก็ราศีพิจิกครับเกิดจากเลขที่บัญชีบุ๊กแบงค์นะครับเลขท้าย3ตัวนะฮะหรือเลขท้ายบัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับนั่นแหละฮะ3ตัวท้ายจะนำโชคนำลาภมาให้คุณครับสำหรับราศีสิงห์และราศีมังกรครับก็เป็นอีก2ราศีนะที่เรียกว่าเรื่องโชคลาภก็มาแบบจัดเต็มเหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะ2ราศีนี้ครับเน้นไปที่ในเรื่องของบุตรบริวารครับจะนำโชคนำลาภนำโอกาสดีๆเข้ามาให้นะครับก็ลองดูนะสื่อนำโชคเนี่ยเลขของลูกน้องทีมงานนะฮะหรือคนอายุน้อยกว่านะครับปีพศเกิดนะฮะลองดูนะฮะ และราศีพฤษภครับนะฮะราศีพฤษภก็เป็นอีกราศีหนึ่งนะฮะที่จะมีโชคลาภหล่นทับแบบจุกๆนะฮะโดยเฉพาะครับสื่อนำโชคของคนราศีพฤษภก็คือผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะที่เป็นผู้หญิงนะฮะเน้นว่าต้องเป็นผู้หญิงนะครับจะนำโชคนำลาภมาให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูนะเลขอายุปีพศเกิดนะครับตรงนั้นแหละฮะจะทำให้คุณเกิดโชคลาภครับ ราศีมิถุนนะครับราศีนี้นะฮะสื่อนำโชคของคุณนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคแต่ว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยต้องเป็นสถานที่ของจีนนะเช่นศาลเจ้าจีนนะครับหรือนะฮะสถานที่ที่มีวงเวียนล้อมรอบเช่นอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินหรือพระบรมรูปทรงม้าไปกราบไปขออธิษฐานนะฮะคุณจะมีโชคแบบทันใดทันด่วนแบบรวดเร็วฟ้าแลบเลยครับและก็ราศีกรกฎครับดวงชะตาของคุณจะมีโชคจากสัตว์เลี้ยงนะฮะใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะครับ นั่นแหละฮะจะนำโชคให้คุณจะพาโชคพาความรวยมาให้ สำหรับคนราศีกรกฎนะครับ ราศีกันครับก็เป็นอีกหนึ่งราศีนะครับในเรื่องของโชคลาภครับช่วงนี้นะฮะโดยเฉพาะครับคนรักคู่ครองหุ้นส่วนนะฮะหรือแม้กระทั่งคู่ค้า partner นะครับจะเอาโอกาสดีๆมาละเรื่องรายได้เรื่องการทำมาหากินนะครับจะมีทำให้คุณเกิดโชคใหญ่หล่นทับนะครับลองดูนะฮะตัวเลขของ คนนะฮะที่เป็นคู่รักคู่ครองของคุณนะครับวันเดือนปีเกิดนะฮะปีพศเกิดหรือเบอร์โทรศัพท์เลขท้าย3ตัวตรงนั้นนะฮะลองพิจารณาดูจะทำให้คุณเกิดนะครับรายได้และโชคลาภเข้ามาแบบเต็มๆเลยทีเดียวครับราศีตุลนะครับก็เป็นราศีที่ส่อแววว่าทิศทางดวงของคุณนะฮะจะมี รายได้ช่องทางโอกาสลู่ทางการเงินจะคล่องตัวโดยเฉพาะครับคนราศีตุลเนี่ยจะมีโชคเนี่ยนะจะเข้ามาจากที่อยู่อาศัยนะช่วงนี้นะครับใครมีบ้านใหม่ปลูกบ้านใหม่สร้างบ้านใหม่ลองดูตัวเลขดูนะครับบ้านเลขที่นะครับหรือเลขที่โฉนดที่ดิน นะฮะแม้กระทั่งครับ รถ ยวดยานพาหนะ ช่วงนี้นะครับถ้าได้มีรถป้ายแดงนะฮะป้ายแดงฮะเน้นนะครับ นั่นแหละฮะจะทำให้คุณเกิดโชคลาภเป็นเศรษฐีป้ายแดงอย่างแน่นอนครับ คนราศีธนูนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีธนูนะครับเรื่องของโชคลาภของคุณนะครับช่วงนี้นะก็จะเกิดจากเลขรอบตัวของคุณนะครับก็ลองดูในเรื่องของเลขอายุปีพศเกิดนะฮะเลขบัตรประชาชนเลขท้าย3ตัวนะครับผมแม้กระทั่งส่วนสูงเบอร์รองเท้านะห้ามพลาดเลยนะตรงนั้นก็เป็นจุดเด่นจุดเรียกว่าเคล็ดลับหมัดเด็ดทำให้คุณเกิดโชคลาภแบบปาฏิหาริย์ และราศีกุมนะราศีนี้นะจะมีโชคลาภแบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาครับคุณจะมีโชคลาภกับนะครับคนป่วยคนไข้นะครับหรือนะคนพิการ ถ้าช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณได้ไปเยี่ยมคนไข้คนป่วยหรือไปโรงพยาบาลก็ลองดูนะฮะเลขที่ห้อง นะผู้ป่วยหรือนะครับใบเสร็จค่ายา นะครับตัวเลขตรงนั้นนะครับลองมาพิจารณาดูก็จะทำให้คุณเกิดโชคลาภได้แบบเรียกว่างงๆกันเลยทีเดียวครับ สำหรับราศีมีนครับช่วงนี้ต้องบอกว่าดวงของคุณจะมีโชคใหญ่เข้ามานะฮะนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคโดยเฉพาะครับพญานาคนะฮะตอนนี้ครับรีบเลยนะนี่แหละครับจะทำให้คุณเนี่ยเกิดทรัพย์ดูดเงินดูดทองนะครับดูดทรัพย์ใหญ่เข้ามาแบบไม่ขาดสายไม่ขาดมือนะครับคนราศีมีนก็จะมีจุดเปลี่ยนของชีวิตแล้วฮะก็ครบแล้วนะฮะกับคำทำนายนะครับ ดวงที่จะมีโชคลาภ12ราศีนะครับ30 ธันวาคมนะ2565นะครับแล้วก็อย่าลืมครับกดติดตามด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับที่เพจหมอบอยเคลียร์ชัดนะฮะและก็เพจ Horosociety ครับวันนี้ครับต้องขอลาไปก่อนครับโอกาสหน้าไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ